ตอนนี้อยู่ไหนเอ่ย
เปียงซ้อหยุดเวลาสุดเขตแดนสยาม
ที่เขาทำรอไว้เลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตอนนี้ หยุดเวลาที่เปียงซ้อ สามารถมาถ่ายรูปถ่ายอะไรตอนนี้ แต่ ต่อไปตอนนี้เป็นรีสอร์ทขึ้นมา ผมไม่มั่นใจนะ เป็นรีสอร์ทรีสอร์ทขึ้นมา นี่นี่เขตเราตรงนี้
ตอนนี้อยู่ไหนเอ่ย
วันนี้เราออกมาจากที่พักเปียงซ้อโฮมสเตย์ สองหมู่บ้านเปียงซ้อนะครับ เราก็ขับรถเข้ามาเรื่อย ไม่รู้ว่า
ขับตามทางเลยนะ
แบบครับทำทางมาเรื่อยไม่รู้ว่าจะมาในหาชมวิวสวยๆพอดีเราขึ้นมานะครับเนี่ย
อันนี้คือหลงมานะคะ
เลยหมู่บ้านเปียงซ้อขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเลยขึ้นมาขับมาเรื่อยเรื่อยถนนดีอยู่ขับมาปุ๊บเนี่ย มันจะมี จะมีรีสอร์ทสองที่สวยๆนะจุดสูงสุดขึ้นมานะจะมีรีสอร์ทสองที่ เลยรีสอร์ท
มีบ้านโดมด้วย
เลยรีสอร์ทของลุงสแกวิวกับอะไรนะ
ระเบียงดาว
ระเบียงดาวขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นเนี่ยมีที่เรายืนอยู่นี้เป็นที่เขียนว่า
สุดเขต
สุดเขตแดนสยาม นะ
อ๋อ
นี่เป็นลานนี้น่าจะทำเป็นที่พักอย่างหนึ่งนะอย่าง
ใช่ เขายังไม่ได้ทำตอน
ใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้ก็มาทำเห็นเทดินลานแล้วก็มี อะไร ห้องน้ำเราทำห้องน้ำอยู่ เนี่ยวิว สามร้อยหกสิบองศาเลยนะเนี่ย พูดง่ายเลย
รอบทิศเลยอ่ะ
เนี่ย สวย
พาไปดูระเบียง
แต่เนี้ยมันจะมีอันนี้เขาทำทำทำที่ชม ชื่ออะไรนะชื่ออะไรชื่ออะไรเอ่ย
สุดเขตแดนสยาม
สุดเขตแดนสยามแล้วตัวนี้เดี๋ยวแป๊บนึง เปียงซ้อใช่ไหม เนี่ย เปียงซ้อหยุดเวลาสุดเขตแดนสยาม
ที่เขาทำรอไว้เลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาน่าจะทำรอไว้ เนี่ยทำใหม่ๆยังใหม่ๆเลยเนี่ยแต่มีรอยคนขึ้นมาถ่ายรูปมาอะไร
โอ้
หยุดเวลาที่เปียงซ้อ โอ้
สวยมาก
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดเนี่ย
ดีมากเลยค่ะที่รัก
อันนี้ใครยังไม่เคยมานะ ผมแนะนำให้เลยนะบ้านบ้านเปียงซ้อ
นี่มันอยู่นอกแมปด้วยปะ
อ่านอกแบบอะไร
มันไม่ได้แบบเป็นจุดปักหมุดนำทางเลยมาแล้วเรา
อยู่หมู่บ้านเปียงซ้อเดี๋ยวเราเราปักตัวนี้ลงในนั่งไง
อืม
เอาเอาสามหกศูนย์มาถ่ายตัวนี้ เนี่ยครับสวยมองลงไปวิวสวยมากเลยตัวนี้ สามารถมาถ่ายรูปถ่ายอะไรตัวนี้ แต่ ต่อไปตัวนี้เป็นรีสอร์ทขึ้นมาผมไม่มั่นใจนะเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทขึ้นมา น่าจะเป็นที่ส่วนตัวตัวนี้เพราะตัวนี้เขากำลังปรับปรุงพื้นที่เลยทำอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ เนี่ยกำลังสร้างเราก็เลยถือถือขออนุญาตเข้ามาแล้วกันไม่เห็นมีเจ้าของอยู่นี่
คือต้องบอกไว้เลยว่าตรงนี้สวยมาก
อืมก็ขออนุญาต แบบไม่มีเจ้าของแล้วกันผมไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นมีคนอยู่ตรงนี้เราขออนุญาต
วิวเขาสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะ
มาดู มาดูเนี่ยนี่ทำใช่ใช่วิว สุดยอดอยู่สวยอยู่ ตรงนี้จะเป็นรีรีสอร์ทอัน ที่มาสูงสุดแล้วตัวนี้นะระเบียงดาวใช่ไหมชื่อ ระเบียงดาวตรงโน้นก็จะเป็นรีสอร์ทของลุงอะไรแกตรงนี้ที่กางเต็นท์ ตอนแรกเจอตรงนั้นนึกว่าวิวสุดยอดแล้วพอมาเจอตรงนี้หืม
โห สุดเลย
อันนี้สุดๆเลย
แต่มันยังมีตรงโน้นอีกนะ
ไหน
ถ้าเลาะไปตามเส้นเนี้ย
อืม
มันยังจะมีตรงนู้นอยู่
แต่มันเลยเป็นเขตประเทศอื่นหรือเปล่าตอนนั้นไม่มั่นใจ
ประเทศอื่นอยู่ตรงนู้นปะ
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ ประเทศลาวต้องติดกับเขตลาว
เดี๋ยวไปเปิด Google Map ดูหน่อย ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราอยู่จุดไหน
ไป คือเอาโดรนบินก่อนไหมหรืออะไร
เอาเปิดให้หน่อย เลื่อนดูให้หน่อย
อืมปื๊ด ตอนนี้เราอยู่ในนี่เลย
ใช่ เนี่ยยังเป็นพื้นที่ที่ไม่มีอะไร
นี่นี่เขตลาวของนี้
อ๋อ เราก็ยังอยู่ไทยอยู่นี่
ไทยอยู่ นี่เอาตรงนี้
ซูมเยอะๆหน่อยมองไม่เห็น
นี่ไง
อ๋อ เป็นพื้นที่โล่งๆเนี่ยยังไม่มีชื่อเลย
คนที่ลงใช่ยังไม่ยังไม่ทำ ยังไม่ลงตัวยังไง แต่มันก็มีหมู่บ้านอะไรตัวนี้จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อืม เรายังไปต่อได้อีกนะ
แต่ไม่รู้ถนนจะเป็นยังไง
ค่ะ
เนี่ยเปียงซ้อนหรือเปียงดาวหรือ เกาจีวิวชื่อนะคือตรงนี้เนี่ยนี่ อันนี้คือ รีสอร์ทเปียงซ้อนหรือเปียงดาวนะครับเนี่ย หรือเขาจีวิวตัวนี้
อืม
ถ้าถัดไปโน่นก็จะเป็น ลุงสแกวิว ลางเต็นท์โน่นลุงสแกวิวตรงนั้น นะ อันนี้ดูแผนที่ จืดสุดเขตแดนสยามจริงสมองวันนี้สยามลาวจริง อุ่นไอรักเราอยู่นี่ <laughs> เราพักตามไปแล้วไม่รู้ว่าจะมีที่ขนาดนี้
<laughs> ให้ดูนะคะว่ามันสามร้อยหกสิบองศา
นะให้ดู วิวสุดอลังการครับเนี่ย ดูอลังการจริง
ขออนุญาตเจ้าของสถานที่ด้วยนะคะ
พอดีเราถือวิทยาศาสตร์เข้ามา <laughs> เราอยากเราอยากพอดีเรามองหาคนแล้วไม่เห็นมีคนอยู่เราก็ขออนุญาตแล้วกัน ถือวิทยาศาสตร์เข้ามาก่อนมาถ่ายนะต่อไปข้างหน้าอาจจะเป็นแบบลานกางเต็นท์มีบ้านพักรีสอร์ทก็ได้นะ
อืม
พอดูลักษณะกำลังก่อสร้างกำลังทำอยู่
อ่ะ เดี๋ยวเราจะ
ไป รัด
ถ่ายโดรนกันก่อนเนาะ
จะถ่ายอย่างอื่นก่อนก่อนไปเดี๋ยวนี่พาให้ชมให้ดูแค่นี้ก่อน